สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอุดมนะครับ เจอกันกรุงเทพหลังจากที่ฝนตกสองมื้อนะครับ ดีนะฝนหยุดพี่น้องบ้านเฮาจะได้กลับไปเลือกตั้งนะครับ รถติดตั้งแต่วันศุกร์นะพี่น้องรถติดตั้งแต่วันศุกร์ต่อเนื่องยันเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องบ้านเฮาก็ไป ออกตั้งจังหวัดไปเลือกตั้งกันนะครับ ไปเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ ไปเลือกตั้ง เลือกคนดีครับ เลือกพรรคที่ต้องการ ไปเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องบ้านเฮานะครับ เอาคนที่เฮาคิดว่าเฮา คนที่ว่าแมนคนที่ว่าใช่พรรคที่ใช่นะครับ มาเป็นผู้นำ นะครับ มาเป็นผู้นำมาใส่เงินภาษีของพวกเฮานี่แหละครับ ทุกบาททุกสตางค์ให้เกิดประโยชน์ บ่แม่นว่าพัฒนาแล้วนะครับ ได้แค่นี้บ่แม่นครับ บ้านเฮาเมืองเฮาต้องดีกว่านี้ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องบ้านเฮา ครับไปใช้สิทธิ์นะครับ เลือกตั้งผู้แทนหรือว่าสสทั่วประเทศนะครับ ตั้งแต่เพิ่นเปิดทำการปิดทำการเลยนะครับก็เชิญชวนนะครับ สำหรับพนักงานก็บางคนเขาก็ลงทะเบียนออนไลน์นะครับ สมัยคู่มือมันก็ทันสมัยแล้วเนาะลงทะเบียนออนไลน์นะครับเลือกตั้งล่วงหน้าได้ สำหรับผู้ลงคนก็เดินทางเมื่อคืนเดินทางออกไปตั้งแต่วันศุกร์นะครับพี่น้องนะเดินทางวันศุกร์ก็รถลาก็ติดก็หลายนะครับกับเพิ่นก็เดินทางไปก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับนิมิตหมายที่ดีที่พี่น้องบ้านเฮาไป ใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ ประชาธิปไตยเนาะเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ พัฒนานำเงินนำนำภาษีของพวกเขาเนี่ยแหละครับกลับมาพัฒนาประเทศ ให้ผู้แทนไปเป็นปากเป็นเสียงนะครับมองได้บ่ดีมองได้บ่งามผู้แทนเพิ่นสิเว้าเป็นปากเป็นเสียงแทนเฮานะครับ ว่าสิเป็นโครงการใหญ่ๆโครงการของรัฐหรือว่าโครงการของภาคเอกชนนะครับของ ฝ่ายท้องถิ่นนะครับ ผู้แทนเพิ่นก็มองเห็นนะครับเพิ่นคนพื้นที่เนาะนะครับก็ขอฝากผู้แทนนะครับขอฝากผู้แทนก็แล้วกันเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงแทนพวกเฮาก็ ใส่เงินของพวกเฮาให้เกิดประโยชน์นะครับให้ไปเศรษฐกิจให้ขับเคลื่อนนะครับว่าว่าสิไปว่าว่าสิเอาเงินไปดองไว้บ่แม่นนะครับเงินนะครับบ่แม่นผักส้มบ่แม่นส้มผักสิไปดองไว้นะครับ เอาไป หมุนเวียนประเทศนะครับเอาไปเฮ็ดเศรษฐกิจให้ ก้าวหน้าบ่แม่นพัฒนาแล้วได้แค่นี้บ่เอานะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องบ้านเฮานะครับอย่าลืมแล้วกันนะครับ เลือกคนที่มัก รักพรรคที่ใช่นะครับไปกามื้อนี้ออกไปกาเบอร์กันเนาะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับฟังนะครับแล้วก็รับชมนะครับ กับผมอุดมนะครับ สวัสดีครับ